สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง SUNFESOVERLOAD นะครับวันนี้เราจะมาทำคลิปสัตว์ประหลาดปะทะกับบ้านนะครับใครที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ
<sighs> เหนื่อย เหนื่อยจังเลย
คนดูคงถามในใจว่าเป็นอะไรกันนะครับ
อา แต่ครูไม่หยุดหรอกนะ <chuckles>
โอ้โหครูอยู่เธอผมเวียนหัว
โอเค ๆ ครูก็เวียนหัวเหมือนกัน
คลิปที่เราลงเมื่อวานน่ะหนีสัตว์ประหลาดทั้งห้าในเขาวงกตอ่ะคือในคลิปเราพูดว่ามันจะมีอีกหนึ่งตัวใช่ไหมที่จะมา
ใช่
ปรากฏว่าพอเราลงคลิปไปอ่ะภายในวันนั้นน่ะมันมีตัวใหม่มาพอดีเลยคุณครู
จริงดิ
ใช่ซึ่งตัวนั้นมีชื่อว่า House Head นะครับผม
ตัวหัวบ้าน หัวหน้าบ้าน ผู้ใหญ่บ้าน อะไรแบบนี้หรือเปล่า?
<laughs> ไม่ใช่ มันเป็นตัวเหมือนแบบว่าแมงมุมหัวบ้านนะครับผมแต่ว่าตัวนี้มันค่อนข้างใหญ่นะครับผมเราจะยังไม่หนีในเขาวงกตนะเราจะเอามาปะทะกับบ้านก่อนนะครับในคลิปนี้เอาล่ะทุกคนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตัวนี้มันมีหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็การโจมตีเป็นยังไงนะครับคือจะชอบมีคนถามไปทุกคนว่าทำไมผมถึงไม่ทำคลิปรีวิวตัวแบบว่าพวกที่มาใหม่นะฮะคือพอดีว่ามีหลายช่องที่รีวิวไปผมก็ไม่อยากจะทำนะครับเพราะว่าทำไปมันก็ซ้ำกับคนอื่นไงผมก็เลยทำการแบบว่าเอามาปะทะกับบ้านเอามาหนีเลยแล้วกันในเขาวงกตอะสมัครสมาชิกได้แล้วผมค่าต่ำสามสิบห้าบาทแล้วก็สั่งซื้อเสื้อได้ที่เพจ Photoshop นะครับผมไปแล้ว และนี่ก็คือ House Head คือนี่มันแมงมุมยักษ์ชัดๆเลย
เออ
เดี๋ยวผมจะหยิบมามาด้านล่างดีกว่ามันใหญ่เกินนี่ครับผมอันนี้เป็นเวอร์ชั่นตัวแบบปกตินะฮะและอันต่อไปเป็นเวอร์ชั่นเล็กคุณครูมาดูนี่แม่บ้านเล็กมาก
โอ๊ย
ไอตัวนี้จริงๆมันพรางตัวได้นะคุณครูรู้เปล่า
เออ
คุณครูลองดูตรงนู้นไกลๆเห็นไหมเห็นไหมมันปลอมตัวเป็นบ้านเว้ยพอคุณครูเดินเข้าไปใกล้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบว่าเผยร่างกายมันออกมาเหมือนมันล่อแบบว่าคนเข้าไปในบ้านน่ะเพื่อที่จะจับกินหรืออะไรต่างๆนานานั่นแหละ
เออ เฮ้ยแต่ เอ๊ะ แต่มันซ่อนเงาตัวเองไม่ได้นะ ดูดิ <chuckles>
โอ้โหบ้านนี่อ้า
ใจ ตกใจ คือตกใจ กูตกใจหมดเลย
โอ้โห jump scare และอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคุณครูนู่นเห็นไหมอันนี้เป็นเหมือนว่าเป็นเหมือนตึกอะสี่เหลี่ยมนะครับ
อ๋อ เป็น อ๋อ
โอ้ดูดูหน้าตามันมีสามตาโอ้โห
เฮ้ย
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่โหดที่สุดนะครับเราลองมาดูการเดินของมันดีกว่าว่ามันจะเดินยังไงนะครับ โอ้โหมันก็คือเดินแบบแมงมุมนั่นแหละมีแปดขานะครับมาดูซิว่าเราจะรอดจากการอยู่ในบ้านหรือเปล่าและตัวนี้จะฆ่าเราได้หรือเปล่านะครับผมตอนเราอยู่ในบ้านมาดูกันเลยดีกว่าทุกคนครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูการโจมตีมันก่อนดีกว่านะมาดูเลยดีกว่าตอนนี้มันวิ่งมาหาเราแล้วโอ้โหอย่างเร็ว
โอ้โฮ เฮ้ย ตัวเล็กวิ่งนำหน้ามาเลย
เออใช่บอกแล้วว่าตัวเล็กมันวิ่งเร็วที่สุดแล้วน่าเอาไปหนีในเขาวงกตมากๆเลยตัวเล็กเนี่ย
เออ
มันจะมีตัวนึงเนี่ยมันคลอดตัวเล็กออกมาเห็นไหมตอนนี้ตัวเล็กมีเพิ่มนะเนี่ย
โอ้ เฮ้ยโอ้โฮ
ดู
โคตรเยอะเลย
โอ้
โอ้ ตีทีเดียวตายเลยอะ
ใช่โหดมากเลยทุกคน
ครูว่านะ เราไม่น่ารอดกันหรอก <chuckles>
เอ้ยแต่ก็ไม่แน่หรอกนะบางทีมันเห็นเราอยู่ในบ้านเนี่ยมันอาจจะคิดว่าไม่มีใครอยู่ก็ได้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามีบ้านแบบไหนบ้างเหมือนเดิมนะมีบ้านสามระดับระดับที่แบบว่าอ่อนๆหน่อยระดับกลางๆแล้วก็ระดับที่แบบว่าดูดีไอ้ระดับการดูดีไม่ดูดีนี่คือภายนอกนะส่วนแบบว่าความโหดความอะไรนี่เรายังไม่รู้ไง
ต้องวัดดวงเอาอย่างเดียวแล้ว <chuckles>
ใช่ บางทีบ้านใหญ่อาจจะกากบ้านเล็กอาจจะโหดก็ได้อะไรประมาณนั้นน่ะ
เพราะว่าพวกเราเคยเจอมาก่อนแล้วนะ
และนี่ก็คือบ้านระดับเล็กนะครับผมเป็นบ้านอันแรกหลังแรก
เหมือนกับศาลาเลยนะเนี่ย <chuckles>
ศาลารอรถเมล์เหรอผมว่ามันก็ดูดูดีนะถ้าไม่ติดตรงว่ามันไม่มีประตูเนี่ยแหละทุกคน
ใช้ไฟฟ้าได้ด้วย โอ้โฮ สภาพไม่น่าใช้ได้เลย เฮ้ย
เออมีหลอดไฟมีรูปตรงนี้ด้วยรูปใครก็ไม่รู้นะครับสวิตช์ไฟในอันเบลเลอร์เลยปกติเราใช้นิ้วกดใช่ไหมสวิตช์ไฟอ่ะ
ใช่
ผมว่าอันนี้ใช้ตีนถีบแน่เลยใหญ่ขนาดนี้
<chuckles> อ้าว ถือรูปได้ด้วยเว้ย เออเอาออกมาหน่อย
เฮ้ย
เอาออกมา <chuckles>
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยคุณครูดูบนโต๊ะดิมีอะไรก็ไม่รู้นะมันไข่ใช่ไหมนะ
ฮะ เฮ้ย ๆ น่าจะไข่นะ
ผมเริ่มสับสนแล้วนะว่าอันไหนหัวครูอันไหนไข่วะเนี่ยเออเหมือนกันเลย
<chuckles> นี่กูทำลายไข่แล้ว นี่เหลือแต่หัวครู <chuckles>
อันนี้คือมีสวิตช์ไฟสองที่นะครับผมตรงนี้หนึ่งแล้วก็ตรงนี้หนึ่งนะครับโอเค
อะ ควบคุมอันเดียวกัน <chuckles> มีสอง
เออ
สวิตช์เฉย ๆ <chuckles>
แต่มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละเขามีการปลูกแตงโมด้วย
ฮะ
<laughs> ปลูกแตงโมในกระถาง
เฮ้ยเดี๋ยวครูทุบกระถางแป๊บ เอาแต่แตงโม นี
เอาแตงโม่มากินเนี่ยมา เอา
อ้าว <chuckles>
ดึงมาไม่ได้ด้วย
เฮ้ย นั่นอยู่ข้างนอกแล้ว มา ๆ ไปกินๆๆ
เฮ้ยมากินกันดีกว่างำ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 แตงโมที่แบบว่าสีสวยมากเลยหวานน่าดูอันนี้คือบ้านหลังที่สองนะครับผม เหมือนมันจะเป็นการเอากล่องมาต่อๆกันให้เป็นบ้านนะครับคุณครูวันนี้
ถ้าเทียบกันครูว่าบ้านแรกสวยกว่านะ
ใช่ความสวยจากบ้านแรกไงแต่นี่คือได้ความใหญ่
อ๋อ เออ ๆ
บางทีแบบว่าตอนเอาสัตว์ประหลาดมาโจมตีอ่ะบางทีบ้านมันแตกเลยนะเว้ย
ครูว่าบ้านนี้อะนอน ๆ ไปเสี้ยนตำแน่นอนเลย
โอ้โห นึกภาพออกเลยคุณครูเราเอาแฉลงมาตีนี่ดิผมอยากจะรู้จริงมันในนี่หรือเปล่า
โอ้โฮ อื้อฮือ
คือแค่แฉลงตีแค่เนี้ย ก็แตกแล้ว
ฮยา โอ้โฮ
โอ้ยอะไปบ้านต่อไปเลยแล้วกันนะส่วนบ้านนี้นะผมได้ทั้งความใหญ่แล้วก็ความสวยแต่ว่าด้านในนี่ค่อนข้างที่จะไอ้นี่เลยนะครับเอาไว้เตะตะกร้อนะฮะ
ครูนึกว่าบ้าน สอง ชั้นเสียอีก <chuckles>
เออไม่ใช่มันเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ
แต่มีห้องใต้บันไดนะ
เอ้ยห้องใต้บันไดเออว่ะมีห้องใต้บันไดทุกคนเอ้ยใต้หลังคาไม่ใช่ใต้บันได
เหรอ <chuckles> หลังคาเหยียบไม่ได้
เออหลังคาทะลุ บ้านนี้ค่อนข้างไม่สมประกอบเออภายนอกดูดีแต่แบบว่าภายในนี่แบบว่าดูไม่ค่อยสุดยอดเท่าไหร่สรุปบ้านนี้มันจะดีหรือไม่ดีวะเนี่ย
นั่นสิ
ไปคุณครูเดี๋ยวเราไปทำการเอาสัตว์ประหลาดมาปะทะกับบ้านเลยแล้วกันนะมาดูซิว่าเราจะรอดหรือเปล่าในคลิปนี้นี่แบบว่า <laughs> มันดูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยรอดเท่าไหร่
บ้านระดับกากทั้งนั้นเลยครูว่า <chuckles>
<laughs> เอ้ยแต่ไม่แน่หรอกเว้ยเราอาจจะแบบว่าปลอดภัยในบ้านก็ได้ใครจะไปรู้
ใช่ เออ เราต้องแบบต้องเชื่อมั่นใช่ไหม?
ไอตัวที่เราจะเอามาปะทะกับบ้านขอเป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวปกติแล้วกันนะครับผมก็คือตัวนี้นะตัวต้นฉบับเลยส่วนนี้ก็คือบ้านของเรามาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่าคุณครูผมว่าคุณครูเอาอะไรมาปิดประตูหน่อยเร็วขอแบบว่าที่มันดูแข็งแรงได้ไหม
ดูแข็งแรงเหรอ เฮ้ย นี่ครูมีของดีแนะนำ อา
เออเอาคอนเทนเนอร์มาปิดเลยคุณครูดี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 บ้านนี้จะได้ดูปลอดภัยขึ้นใช่นี่เอาปิดเออปิดไว้อ่าอ่าอ่าเอาปิดไว้แบบว่าพอที่จะแบบว่าไม่ให้มันมีตัวอะไรเข้ามาได้อ่ะโอเคอย่างนี้แหละเยี่ยมเลยคุณครูสัตว์ประหลาดก็ยืนรออยู่ตอนนี้สัตว์ประหลาดคงคิดในใจนะว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีอยากจะฆ่าแล้ว
อาจริงเหรอ <chuckles> อา ๆ ๆ ใจเย็น ใจเย็นก่อนเจ้าสัตว์ประหลาด
ไม่แน่นะครูคอนเทนเนอร์นี่อาจจะทำให้เราไม่ตายก็ได้นะ
ไอ้นั่นก็ดีเลยนะ
ใช่มาเรามาทำการให้สัตว์ประหลาดโจมตีบ้านเลยแล้วกันเรามีหน้าที่แค่นั่งรอความตายนะโอ้สัตว์ประหลาดมาแล้วนะครับ
<chuckles> เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วดูสิว่าจะล่า
เฮ้ย
<laughs> มันโจมตีทะลุบ้านมาเลยครับ
ตายใต้ถุนเลย <chuckles>
เดี๋ยวรอบนี้เรามาลองตัวเล็กดูแล้วกันนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไปเราเปิดให้ตัวเล็กมาแล้ว รอในบ้านดีกว่ามาดูซิว่ามันจะโผล่มาทางไหน มันน่าจะปีนได้หรือเปล่าหรือว่ามันปีนไม่ได้แต่มันเป็นแมงมุมนะ
ไม่รู้อะ เฮ้ย มันปีนไม่ได้ มันอยู่ทางขวา อยู่ทางขวา
โอ้ยโอ้ยโอ้โหอยู่นี่ มันไม่สามารถเข้ามาได้นะผมเพราะว่ามันรู้สึกว่าตัวมันจะใหญ่กว่าร่องตรงนี้ ผมจะเอาปืนยิงมันเลยแล้วกันเออ
ใช่ เฮ้ย
บังอาจอ่ะ
การ เฮ้ย โอ้ โอ้
เดี๋ยวไปตีไป
ไม่ได้ อ้าว
โอ้โห ไปยิงไม้ให้มันแตกเฉยเลยมันเข้ามาได้เฉยเดี๋ยวรอบนี้จะลองเอาเป็นตัวนี้ดูแล้วกันนะทุกคนตัวก่อนหน้านี้ก็ไม่รอดแล้วตัวนี้จะไปรอดได้ยังไงนะครับอ่ะคุณครูช่วยปิดรูตรงนี้หน่อย
โอเค เดี๋ยวครูขอหาไม้เก่าก่อนแป๊บหนึ่งนะ
ปิดไปก็เท่านั้นแหละมั้งคุณครูเพราะว่าตัวมันใหญ่นะมันเข้าไม่ได้หรอกแต่ไม่แน่เผื่อมันจะมีลูกมัน ปิดไว้ปิด
อะปะ ปะไว้
มาดูกันเลยทุกคนครับว่าเราจะรอดจากสัตว์ประหลาดหรือเปล่าหมาผมตอนนี้ สัตว์ประหลาดน่าจะวิ่งมาแล้วมั้งเนี่ย มาดูมาดูโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้
เออ โอ้โฮ ทีเดียวตายคู่เลย <chuckles>
โอ้โห สรุปคือบ้านนี้ไม่สามารถที่จะกันเราจากสัตว์ประหลาดได้นะครับ
โอ้โฮ มันร้องด้วย
บ้านก่อนหน้านี้เรายังไม่รอดเลยอ่ะแล้วดูสภาพบ้านนี้ดิ
บ้านนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนตอนที่เราแนะนำบ้านอะนะ อา โอ้โฮ
ผมว่ามันคงแตกสลายแน่นอนแต่ไม่แน่หรอกบางทีไอ้ House Head มันอาจจะแบบว่าเห็นบ้านเป็นพวกเดียวกันไงมันก็อาจจะไม่ทำลายบ้านก็ได้
เออ ๆ จริงด้วย ๆ เพราะมันเหมือนกันนะ ถ้าดูจริง ๆ แล้วอะเนาะ
เหมือนเหมือนเหมือนกันมากเหมือนที่สุดเหมือนเหมือนตรงไหนวะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะคุณครูทำอะไรอ่ะ
เออ อา ปิดประตูเออ
โอ้ประตูนี่ไฮเทคมากเลยนะเนี่ยสามารถมองออกมาได้ด้วยอ่ะเป็นกระจกเลยนะเนี่ยเท่
ไฮเทคไงเออ
ๆมาดูซิว่าจะเหลือแต่กระจกหรือเปล่านะครับผม
<chuckles>
ตอนนี้นะผมมันกำลังปลอมตัวเป็นบ้านอยู่เห็นไหมทุกคนคิดว่าเนียนเหรอโอ้บ้านอย่างกับดินน้ำมันไม่เห็นจะเนียนตรงไหนเลยมาเลยทุกคน เฮ้ยมันมันเนียนว่ะมันเนียนว่ะปืนยิงสักทีนึง
เฮ้ยๆเนียน เฮ้ย เฮ้ย แต่เมื่อกี้มันหันด้วยนะ <chuckles>
เอ้ยมันมันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็กมาตัวเล็กมา
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย ไม่ต้องห่วง เรามีกระจกกันไว้อยู่ ไม่เป็น ไรหรอก
มีกระจกกันมันกระทะลุมา
เออ เออ
ยิงบ้าน
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ยอมมาทุกคนโอเคเดี๋ยวอันนี้ใหม่ก่อน มาแล้วผมตอนนี้มันยืนมาแล้วทุกคนมาดูซิว่าเราจะรอดหรือเปล่านะเราอยู่ในบ้านกันอยู่ตอนนี้โอ้โหมีตัวลงตัวเล็กมาด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมันติดเหมือนมันจะติดบ้านมาทุกคนอ้า
นี่ ยิง ๆ เฮ้ยเฮ้ย ว้า
เกิดอะไรขึ้นโดนตัวเล็กฆ่าเหรอ
<chuckles> ครูว่าครูโดนตัวเล็กฆ่านะ
เออผมก็ว่างั้นแหละเพราะว่าตัวใหญ่มันยังติดไอ้นี่อยู่เลยบ้านนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำการป้องกันเราจากสัตว์ประหลาดได้นะครับน่าเสียดายจริงๆเลย เดี๋ยวรอบนี้เราจะให้ตัวนี้โจมตีนะครับผมไอ้สามตานะครับมาดูกันเลยว่าจะรอดหรือเปล่ามาแล้วผมไอ้สามตาเดินมาแล้วเอ้ยมันคอหลุยแล้วว่ะเอ้ยโดนจับกิน
มาแล้วเฮ้ย อา
เอ้ย โอ้โห
นี่มันอะไรกัน
เออคุณครูตายจมกองไม้ <laughs> หน้าโผล่มานิดนึงได้โอ้โหแบบบ้านนี้เหมือนแบบว่าเหมือนไม่มีอะไรกันเราเลยเหมือนเราอยู่ที่โล่งเลย
<chuckles> บ้านก็ไม่พังนะ เหมือนแบบ เหมือนตีโดยไม่สนบ้านเลยอะ <chuckles>
ใช่บางทีมันอาจจะแบบว่าเห็นบ้านเป็นพันธมิตรมันก็ได้นะ
เออ มันก็เลย โอ้ ไม่ทำอะไรบ้านหรอกนะ
และนี่ก็คือบ้านหลังที่สามหลังสุดท้ายนะครับผมสองหลังที่ผ่านมาคือไม่สามารถที่จะกันเราได้จากสัตว์ประหลาดนะครับหวังว่าบ้านหลังนี้จะกันสัตว์ประหลาดได้นะครับพวกเราขี้เกียจที่จะตายแล้วคุณครูครั้งนี้เราต้องเล่นของหนักคุณครูวางระเบิดรอบบ้านเลย
โอเค
เออเราต้องมีอาวุธสู้กับมันบ้างอ่ะทุกคนตอนนี้เราทำการวางระเบิดนะอาจจะแหลกนิดนึงไม่นี่หรอกแหลกมากเลย
มา <chuckles> เฮ้ย ระวังวางใกล้บ้านเกินไปมันระเบิดเข้าบ้านนะ
โอ้ยบ้านแข็งแรงไม่เป็นไรหรอกตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะผมมาดูซิว่าจะรอดจากสัตว์ประหลาดหรือเปล่าเตรียมกดระเบิดด้วยนะคุณครู
โอเค
เริ่มแล้วผมตอนนี้
ระเบิดเลย
กดระเบิดโอ้โหแหลกคูณสองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
อ๋อ้ โดนตีตายไปเลยตอนนี้อยู่ใต้ถุนบ้านเหมือนเดิมนะครับ
<chuckles>
ตายแบบว่าขาไขว้กันด้วย
<chuckles>
คือ
เออ
สุดท้ายก็ไม่มีบ้านไหนที่จะปกป้องเราจากสัตว์ประหลาดได้คุณครู
เออ มีแต่บ้านกาก ๆ ทั้งนั้นเลย
เออโหครั้งต่อไปคุณครูต้องหาบ้านที่มันดูโหดดูแข็งแรงดูทนทานมานะ
โอเค
คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะมีบ้านกากข้างหน้าเราจะไม่มีบ้านกากแล้วเราจะมีแต่บ้านโหดสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับส่วนใครสนใจร่วมปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยขั้นต่ำสามสิบห้าบาท แล้วก็สั่งซื้อเสื้อผมได้ที่เพจ Photoshop นะครับผม ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันทุกคนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับไปด้วยคุณครู
อา ขึ้นมา ๆ ครูว่ามันน่าจะลอยได้นะ อ้าว หนักเกิน <chuckles> ลอยไม่ไหว <chuckles>
ต้องใส่เยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยแล้วลอยแล้วความสมดุลไม่มีเลยโห
เฮ้ย นี่ไงลอยแล้ว โอ้โฮ
เฮ้
อ้าว
ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ๆ ๆ ๆ <chuckles>
ไปเดินกู
เออ